สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง คลิปนี้ผมก็มายืนส่องๆอยู่ใกล้ด่านเก็บค่าผ่านทางบางครุสาม แถวครุในพระประแดง ด่านนี้ก็เป็นทางที่รถยนต์จะไปเข้าถนนสุขสวัสดิ์ไปตลาดครุใน ผมจะพามาดูจุดก่อสร้างอาคารจอดรถไฟฟ้า และซ่อมบำรุงเบาครุใน ด้านหน้าก็เป็นด่านบางครุสาม ท่านใดที่ขับรถมาจากบางแค ขึ้นวงแหวนกาญจนานะครับ จะมาลงพระประแดง ก็คงจะเคยใช้ด่านนี้นะ สำหรับอาคารจอดรถไฟฟ้าและศูนย์บำรุงเบานะครับจะอยู่ด้านขวามือของผมนะ ตอนนี้กำลังเตรียมงานก่อสร้างอยู่นะครับเริ่มกั้นพื้นที่แล้ว โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก วงเงินก่อสร้าง หนึ่งแสนล้านบาท ก็จะมีทั้งหมด สิบเจ็ด สถานี เริ่มก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะเปิดใช้งานนะครับประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็เป็นส่วนต่อขยายมาจากช่วงบางซื่อบางใหญ่ ตามแผนเดิมนะครับเส้นทางในโครงการก็จะเริ่มจากส่วนต่อขยายจากสถานีเตาปูน มาสิ้นสุดที่สถานีราชบูรณะเขตราชบูรณะ แต่การมีส่วนต่อขยายเส้นทางเพิ่มขึ้นมาทำให้จำนวนรถไฟฟ้านะครับ ต้องมีจำนวนมากขึ้นก็สั่งซื้อเข้ามา เพื่อให้เกิดความเพียงพอในการเดินรถ จุดจอดรถไฟฟ้านะครับที่อยู่ตรงศูนย์ซ่อมบำรุงคลองบางไผ่ จึงไม่สามารถจะรองรับปริมาณรถที่เพิ่มมากขึ้นได้ ทางโครงการ จึงต้องหาจุดจอดรถนะครับเพื่อรองรับและจุดที่เหมาะสมก็คือบริเวณ แถวๆครุในอำเภอพระประแดง ซึ่งอยู่ห่างจากสถานีราชบูรณะถึง สี่จุดสี่ กิโลเมตร ก็เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดจึงได้สร้างเพิ่มขึ้นมาอีกสองสถานีนั่นก็คือสถานีพระประแดงกับสถานีครุใน ซึ่งตั้งอยู่ก่อนถึงอาคารจอดรถไฟฟ้า สำหรับโรงจอดรถไฟฟ้าและศูนย์ซ่อมย่อยตั้งอยู่ริมถนนกาญจนาภิเษกด้านใต้ ข้างด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษบางครุสาม ภายในโรงจอดรถไฟฟ้าศูนย์ซ่อมย่อยก็ประกอบไปด้วยกลุ่มอาคารที่สำคัญดังนี้นะครับ หนึ่ง มีอาคารจอดขบวนรถไฟฟ้า สอง อาคารซ่อมบำรุงเบา สาม โรงล้างรถไฟฟ้า สี่ อาคารทดสอบรถไฟฟ้าแล้วก็ห้าอาคารบริหารและศูนย์ควบคุมการเดินรถ ก็มีหลายท่านสอบถามมานะครับว่าจุดจอดรถในโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ เตาปูนมาถึงครุในเนี่ยมีตรงไหนบ้างนะครับ ก็แจ้งอีกครั้งหนึ่งนะ ก็จะมีจุดจอดรถนะครับสองแห่งด้วยกันนะ อยู่ที่สถานีบางปะกอกนะครับ ก็มีสองจุดตั้งอยู่ทั้งฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออกของถนนสุขสวัสดิ์ ตรงนี้จะรับรถได้ห้าร้อยเจ็ดสิบสองคัน แล้วก็จุดที่สองอยู่ตรงสถานีราชบูรณะ ตรงนี้จะมีสองจุด ตั้งอยู่ในฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออกของถนนสุขสวัสดิ์ ก็จะรองรับรถได้นะครับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ คัน เมื่อเปิดให้บริการนะครับก็ไปจอดรถได้นะจอดรถยนต์จอดรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็จักรยานได้ไปสองแห่งนะที่สถานีบางปะกอกกับสถานีราชบูรณะ ก็มาอัปเดตความคืบหน้างานก่อสร้างของโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ ช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความก้าวหน้างานโยธาตอนนี้อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ก็มีระยะทางรวมนะครับ ยี่สิบสามจุดหกสาม กิโลเมตร เป็นโครงสร้างใต้ดิน สิบสี่จุดสองเก้า กิโลเมตร สิบ สถานีและโครงสร้างแบบยกระดับ เก้าจุดสามสี่ กิโลเมตร เจ็ด สถานี แนวเส้นทางก็วิ่งมาจากนู่นเลยเตาปูน สถานีเตาปูนนะครับมาทางถนนสามเสนผ่านถนนพระสุเมรุลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยา มาถนนประชาธิปกเข้าถนนสมเด็จพระเจ้าตากสิน ผ่านถนนสุขสวัสดิ์จนมาถึงครุใน คร่าวๆประมาณนี้นะครับบอกละเอียดมันก็จะยาวนะตอนนี้อายุก็มากแล้ว อ่านยาวๆมากๆวัยรุ่นจะเป็นลม ด้านหน้าของถนนตอนนี้ก็มีการปรับปรุง ต่อไปคงสวยเลยถนนเส้นเนี้ย จากเมื่อก่อนนะครับ ไม่ค่อยมีคนสนใจหรอกนะ ถนนก็พังตลอดนะครับคู่ขนาน ตรงแถวๆทางด่วนกาญจนาแถวๆด่านบางครุสามเนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มดูดีขึ้นแล้ว ป่าก็เริ่มหายไปแล้ว เขาเตรียมที่จะทำพื้นทางเท้าใหม่ ก็นำมาฝากกันนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการเตรียมงานก่อสร้างศูนย์จอดรถไฟฟ้าแล้วก็ซ่อมบำรุงย่อยครุใน ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามาไว้พบกับ วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ